บูบูบู
ขวาตันขวาตันขวาตัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตามมาได้ตาม
เฮ้ยมาเฟีย
เฮ้ย
มาได้
ตัวนึง
เฮียเฮียมันปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยแมงมุม
ทุกวันทุกวันมาไล่กูเออ
โอเคโอเคตาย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 
ตายตายไปมึงตายมึงตายกูก็จะตาย
What the fuck
โอเค เฮียกูเห็นขามัน กูนึกว่าเดอะมิดไอ้สัตว์
เย้ยเก็บไว้กู
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยกูเห็นขามัน
เกิดอะไรขึ้น
แมงมุมตาย
เป็นบ้องเลยไอ้สัตว์
ตายไม่ได้
แมงมุม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเฟียมันเดิน ไปเหยียบได้เหรอ
อย่าไปตัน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 
โอ้ยเหี้ยมาเฟีย
ตันตันเหมือนกัน
ตกใจ
เขาบอกจะเดินมาเดินมาของระเบิด
ถอยด้วยไอ้เหี้ยเพื่อนมีเฮ้ยเหี้ยดำ กูอยู่กับมาเฟียดีกว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ นี่นะ
นี่
ไม่รู้
นี่นี่
ครบ
โอ้ย
เฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่
เฮ้ย มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยบินไล่
มาดิ
ช่วยด้วยช่วย
เอออ้าว
อ้าว
เอ้า
อีกตัวอีกตัวเฮ้ยมันพาเพื่อนมา
เฮ้ยเยอะไป
เฮ้ยดำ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  ระวังระวัง
ดำแบ็คเก็ตแบ็คเก็ตอยู่ทางนั้นอยู่ทางนั้นแล้วข้างหลัง
ทุกคนได้ยินเสียงกูเปล่ามาเร็ว
ไม่นะ เปียโดนแดกไปแล้ว
เห็นเลยเอาศพใครไปแล้ว
ไอ้เหี้ยต่อหน้าไอ้นี่เลย
ไอ้กล้อง ทุกคนอยู่ไหนกัน
ตามเสียงกูมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยส่งไปใครไปวะ
อยู่ไหนวะ
ตามเสียงกูมามันต้องผ่านหมอก
ไอ้เหี้ย
ตามเสียงกูมาเร็ว
ไอ้เหี้ยมันเอาศพใครไปวะเจฟเมื่อกี้
ไม่จะส่งมึงศพไป
กูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ที่
ไปละ
ตีเดี๋ยวกูทุบให้ไอ้เฮียบอกไม่เห็น
เด็ก ทุกคนทุกคนทุกคนตายหมดแล้วเว้ย
โอเค มึงบทสรุปที่ดี
กูฆ่าเสียบเดี๋ยว ออกตายโดนไปเก็บแตก
ไอ้เชี่ย ไอ้เก่ง ข้างนอกมียักษ์โอเค
ถึงมัน มึงเอาของที่มีค่าไป
ไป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  เฮ้ยนี่
ทุกคนตายหมดแล้วนี่ไงทุกคน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
Everyone
ทุกคนตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสือกเจอหนอนไอ้สัตว์
นี่ไงไอ้สัส
มีหมายนะลองด้วย
ของเต็มแล้ว
ของเต็มโอเคโอเค เงียบๆนะมีหมาอยู่ ยานอยู่ฝั่งนี้ยานอยู่ฝั่งนี้ ตรงไปเลี้ยวซ้าย ไอ้อะไอ้อ๋องไอ้นี่นะ
เจอละ
อันนี้มันเหลือเตาปฏิกรณ์กับไอ exit อะ เอาไงไปดู exit กันไหม
ดูเอฟซีก็ได้แต่ทางไหน
ไม่แล้วก็ ข้างนอกมันไม่เจอ ว่าไงนินตัดสินใจไหม เฮ้ยไอ้ดำมาออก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 
จะไปหา
เฮีย มาอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างล่างอะ
เยี่ยมยอด ใช่
อ๋อ
What the fuck
เฮียเนี่ย
แคทนี่แคทนี่แคท
What the fuck โปรดระวังโอเค
น้ำท่วมนะทุกคนน้ำท่วมน้ำท่วม มีน้ำท่วมนะเว้ย
โอ้ วัวเหรอวัวเหรอ
แล้วไงวะ แล้วไงวะเออกูกลัว
ซ้ายดูซ้ายดูซ้ายดูฮีโร่มันรู้
เฮ้ยลำแพนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีสกิดมีสกิด
อะไรเกี่ยวกับข้าวโอ้
อ้าอ้า อ้า
หาเชียร์แล้ว
จะเอายังไม่อีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาศพไปเซฟนี่แหละ
น้ำเริ่มสูงขึ้นแล้วอะ นี่
กล้อง
Fucking god man
ไอ้เหี้ยไม่
ไม่นะ
Man down man down ครับผม ใช่แล้วก็
What
ข้างในมีแต่ป้อมปืน
เกิดอะไรขึ้นวะ
เออ ว่าบัมปืนเลย มันจากทางเข้าเลย
เพิ่งมาเมื่อกี้
ไม่ต้องหาตรงไหนวะ โอ้โห
เดี๋ยวมีแมงมุมด้วย
ลอง จะเปิดแล้วเราได้ยินเสียง เชี่ยนี่สองป้อมเลยเหรอวะ ป้อมปืน
Hell no.
ตะเข็ดตะเข็ดตะเข็ด no no ไอ้เหี้ยแม่งเอ้
I got it.
ลายต่อไป
ย คือแก
Get the fuck out of here.
ไอ้ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรตัวนี้ ไอ้สลีปไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย
ทุกคนเอาแล้ว ทุกคนเอาแล้วกลับไป
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เอาไปเดี๋ยวที่นี่
เกิดอะไรขึ้นใจเย็น
แล้วที่มันต้องสาบ
เกิดอะไรขึ้นวะ นี่หายไปไหนบอกกูดิ
มันโดนแค่นหักกรุบไปแล้ว
เฮ้ยเซฟนี่เก็บของหนึ่ง ไอ้นิ้นเล่นเชียเนี่ย
เฮียโคตรเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอกุญแจ
โดดได้เหรอ
ไปทาง
คุยเฮีย
กันกัน
เชื่อ
เชื่อม
กันกัน
เฮ้ย
ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน
เฮ้ย เปล่าเลยเฮ้ยช่องเปิดช่องเปิด มันอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเจ้าของช่องมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจุ
นี่ไงอยู่นี่ นี่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลย ไปตรงนู้นยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตา
เสียงอะไรวะ
อ้า เหี้ยขอให้นินปลอดภัยเว้ยไอ้เหี้ยนั่นโคตรแหก
ปักป้อมปืนป้อมปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
ไม่มีป้อมตันตันตันไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย
เชี่ยวไปแต่ไม่เจอ เราต้องกลับเราต้องกลับ
กลับ
กลับยางแล้ว
save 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 save
ฟาก
ไป กูมอง
มองอยู่ใช่ปะ
ไป
กูมองกูมองกูมอง
save ไปปืน
เฮ้ยเหี้ย กูมองอยู่กูมองอยู่ ไอ้เหี้ย
save กูไม่มอง
ไม่มองแล้ว
โอ้ยเชี่ย
แตกหมดเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ฮะ
เหี้ย
กูถามจริง What the fuck
ออกจากดาวเหี้ยนี่
โอ้ยเหี้ย
แล้ว
อย่าออกไป
กูถามขอใช่ไหม
ไอ้เชี่ย
แม่งมาคอมโบอะไรให้ไปทำไงอ่ะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวกลับไปนิดขอร้อง
ไอ้เหี้ยเซฟแม่งโดนลูกชิ้นไล่อ่ะแล้วคือกูไม่มีของช่วยอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหมันดมตีนเชี่ยอะไรเนี่ย
กูไม่อยู่ละ ทุกคนตามแล้ว
ไม่เป็นลูกชิ้นปลา
โอ้โหไอ้สัสดูดิไอ้เหี้ย
ที่จะโดน ไปดิ
อะไรแทะศพไอ้กล้องอยู่ด้วยไอ้
ไปเลย
ไปดิ
เหี้ย
แล้วกัน
ไปดิไปดิรอแรก เฮ้ยเอาขวา Shoot him shoot him
เดี๋ยว
Man down man down
ใครตายอีกอ่ะ
เป็นไฟ
ไอ้ดิน
ทำไมเดินไปยืนข้างหลังมันอ่ะ
แม่เจ้า
No
สิ่งที่เกิดขึ้นคือดินตาย
ลูกซองลูกซองลูกซอง
ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
ได้ยิน เจอลูกซอง
โอ้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในตัว
ด้านล่างด้านล่าง เดินตรงไปเจอเลย
จะสลามมาดิ
ไอ้เหี้ยมีตัวเลย
เว้นระยะห่างหน่อยก็ดีปืนแรงเลยปืนลูกซองมันดีดเลย อุ้ย มีลูกชิ้นอีกตัวหนึ่งมีสลาม ลูกชิ้นอยู่สุดทางเดินมาแล้วมาแล้วลูกซองมา
ลงมาลงมาได้
มา เซฟเซฟเซฟ
เฮ้ยแมงมุม
เย็น สนใจกูสนใจกูเฮ้ย
ตายตายตายสวยสวยสวย ทีมที่ดีเอาไปทีมที่ดี
เดี๋ยวเปลี่ยนไม้ให้สักครู่
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
โอเค ไม่หาคอแล้ว
ตามหาเราที เจอตัว SCP ล็อกไว้อยู่
เจ็บ
โดนสองทางไอ้อ๋อง จำเป็น
มีสลามข้างหลังใช่ไหม
ใช่
ข้างหน้ากูเป็นไอ้ SCP อะตั้งจ้องอะ
ออกว่าออกกลับแล้วทราบแล้วเปลี่ยนออกมาได้เลย ตามแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนทางสะดวกเลยชิว
ไอ้แค่รอยเลื่อนมาจากไหนวะ เกิดอะไรขึ้นอะ
ๆเลือดกูนี่แหละ
จะทำไอ้เหี้ยอะไรกันวะ
เล่นไอ้นั่นอ่ะไอ้ มันเจ็บแล้วกูก็ แบ็คฟลิปหัวลงคอหักไอ้เหี้ย
เย้ หน่าชิบหาย
ใช่ใช่ก็เลยอยู่ยานี่ไง
ก็รอหยิบก็รอหยิบ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวนะเอ้ย
ได้ละ
เซฟขึ้นเร็ว เซฟ
วาร์ปทันปะ
ไม่ทัน เชื่อมีไอ้บอดเชี่ยเนี่ย กะไอ้เหี้ย
อืม
บอร์ดมันบังอะ
กูบอกเลยว่า บันไดมันลื่น
ใช้ได้เลยใช้ได้เลยสัตว์
เนี่ยกูโดดขึ้นบันไดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะเหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียวแกะดีวะ
กูตายกูตาย